สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตำงูเขียวครั้งแรก พุ้นนะ กินกับเส้น เส้นบุบ คล้ายๆ กันกับไอ้ข้าวปุ้นนั่นละ กินแซ่บกินนัวพุ้นนะ ลองชิมเบิ่งดู ครั้งแรกในชีวิตกินตำงูเขียวพะนะ โอ้ย แซ่บคัก ทอดท้องปลา พอได้อยู่ ใส่กุ้งนำสองสามตัว ซดน้ำ ค่อยๆ กิน ถ้ากินเร็วหลายมันสิสำลัก ถ้าตำแต่งูเขียว ย้านบ่อิ่ม ก็เลยสับหมากแตงใส่นำ เป็นหยังถึงเอิ้นงูเขียวก็บ่รู้ เขาเจ้า เห็นเขาเจ้ากินก็เลยอยากลองแหม แซ่บอยู่จ้ะ